สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ มาเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้กับ Wanjai Thai Amnat นะคะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายค่ะ หวานก็สิพาพี่น้องไปชมวิวอีกแล้วค่ะมื้อนี้ พาพี่น้องไปชมวิวแล้วค่ะวันนี้ เข้าเมืองไม่ได้ก็ต้องเข้าป่าแล้วค่ะ <laughs> ไปนะคะ ไปดูด้วยกันนะคะ ไปชมวิวด้วยกันค่ะ มาค่ะพี่น้อง พาพี่น้องมาชมวิวในป่าค่ะ มาชมวิวในป่ากันค่ะทุกคน ตรงนู้นก็คือห้างนั่งร้านค่ะพี่น้อง เนี่ยค่ะ เราเข้าป่าไม่ได้ เราเข้าเมืองไม่ได้ พูดผิดค่ะ เราเข้าเมืองไม่ได้ เราก็เข้าป่าค่ะ เข้าป่าไม่มีโควิดค่ะ เข้าป่าไม่มีโควิด เข้าป่าปลอดภัยค่ะ ไม่เหมือนเข้าเมือง ดูกระไดค่ะพี่น้อง หิมะเกาะ หิมะเกาะเป็นชั้นๆนะคะ อันนี้เป็นอันเก่าแล้วค่ะ เป็นนั่งร้านตั้งแต่ Schatz, wie lange schon hier den Hochsitz hier? 4, 5 Jahre? 4, 5 Jahre เนอะ ถามแฟนเมื่อกี้ แฟนบอกว่าประมาณ 4 หรือ 5 ปีที่แล้วค่ะ จะให้พี่น้องดูตรงนี้ค่ะ จะเป็นรังไม้ ตรงนี้ก็จะเห็นรังไม้ค่ะ แล้วแฟนเขาก็จะเอาเมล็ดข้าวโพดแห้งไปใส่ไว้ให้ค่ะ แล้วก็จะมีพวกเมล็ดพืชผักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มั่ง แล้วแต่ แล้วก็จะเป็นพวกหัวผักก็มีค่ะ หัวผักกาดหรือว่าเป็นแอปเปิ้ลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเอาไปใส่ไว้ให้ ดูวิวค่ะทุกคน สวยมากค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็น อาหาร สัตว์หรือว่าเป็นเมล็ดพืชผักค่ะสีเข้มๆแฟนเอาไปใส่ให้แล้วก็ ที่แฟนหยอดอยู่นั่นก็คือเป็น เม็ดข้าวโพดแห้งค่ะ ก็แฟนก็จะมาอย่างนี้ทุกวันแล้วค่ะส่วนมาก ก็จะมาคนเดียวค่ะหวานจะไม่ค่อยได้มา หวานก็จะทำงานบ้านค่ะอยู่บ้าน ถ้าวันไปทำงานปกติก็ เช้าก็ไปทำงานกันค่ะ ช่วงบ่ายแฟนก็จะมาคนเดียวค่ะ ถ้าแฟน ไม่มาหวานก็ต้องมาวิ่งค่ะ ถ้าแฟนติดธุระค่ะ ที่ตะวันสิท้ายภาพงามๆพี่น้อง <laughs> ลืมกดวิดีโออัดค่ะพี่น้อง หน้านี้สัตว์จะหาอาหารยากค่ะ เพราะว่าหิมะเยอะค่ะหิมะปกคลุมไปหมดก็จะไม่มีหญ้ากิน จะไม่มี ผัก อะไรที่ พวก เขาทำไว้ให้ค่ะ หิมะจะปกคลุมหมด คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เข้าหมู่บ้านแล้วค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ